เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
นะโม ขอร้อง ขอตัวไม่ซ้ำกระต่ายดำก็ได้พี่ไม่ว่า ขอ2ตัวเลยได้ไหมไม่ก็3ไปเลย สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ก็ผมเราอยู่กับเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกแล้วนั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มแพ็คอัปเดตต่างๆจาก patch ล่าสุดนะครับจะเป็นพวกรีเลย์ Battle Pass ด่านประจนภัยด่าน 21 ต่างๆนะฮะเพิ่งจะได้มีโอกาสได้มาเติมนะครับเพราะว่าผมเพิ่งหายป่วยใครก็ตามที่กำลังขยันขันแข็งทำงานอยู่ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยละกันนะครับโดยจำนวนเงินที่ผมใส่ไปในคลิปนี้เนี่ยรวมๆเนี่ยน่าจะราวๆประมาณสัก 5-7,000 มั้งราวๆประมาณนั้นนะครับแต่ว่าทุกคนครับถ้าใครคิดจะเติมเงินเนี่ยผมมีร้านเติมเงินสามารถเติมได้ถูกกว่าคุณผู้ชมเติมเองได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ เติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ 24 ชั่วโมงมีเกมชั้นนำมากมายพร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ตามนั้นเลยนะครับยังไงก็ฝากร้าน Richman Shop ไว้ด้วยเรียกได้ว่าหายป่วยแบบนี้ก็ต้องกลับมา contact กับ Richman Shop ยาวๆและ OhBIGz นี่และ Battle Pass ทุกคนของโคตรเยอะมีตั๋วที่สามารถเลือกตัวทองแท้ได้ด้วยเดี๋ยวกดรับทั้งหมดเลยปุ๊บ ช่ำๆนะครับโอเคแล้วก็ไอที่แพงน่าจะเป็นอันนี้มั้งมีกล่องแหวนด้วยปุ๊บ จนทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยมีแหวน 5-6 ดาวใน ID นะครับไม่รู้ว่า ID มันติดบั๊กหรือว่าอะไรยังไงนะฮะบางทีก็งง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไล่รับของจากพวกคอนเทนต์นู่นนี่นั่นต่างๆก่อนแล้วกันนะครับมาเราน่าจะรับของกันหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราทำการสุ่มกันเลยดีกว่ามาตอนนี้เรามีตั๋วตู้ถาวร 44 ใบนะครับแล้วก็ตั๋ว rate up 24 เนอะจริงๆตั๋ว rate up เนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยดีไหมไหนๆก็อัดคลิปแล้วสุ่มๆไปเลยก็ได้เนอะได้ทรูธล้นมาก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับคือทรูธเนี่ยมันได้ใช้ทุก stat การปลดดาวที่เกิน 6 ของมันเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่าตัวอื่นๆแล้วก็มีตั๋วสัตว์เลี้ยงธรรมดา 39 ใบนะครับแล้วก็มีตั๋วสัตว์เลี้ยง rate up 43 ใบมันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างละวะใช่ไหมโคอี้ตอบให้พี่ชื่นใจหน่อยแล้วก็ตัวที่ผม rate up ไว้เนี่ยจะเป็นซินเวต้านะครับพ่อของอีวานเนอะแล้วก็อีกตัวที่ผม rate up ไว้จะเป็นคิริเอลนั่นเองนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่า 3 2 1 ไปครับผม
ขอให้ฝันเป็นจริง
ฝันพี่หรือว่าฝันหนูฮะน้องโคอี้ อย่างเงียบแต่ว่าเงียบก็มีโอกาสจะ flip ได้นะครับ ฮึบ นิ่งแบบนี้ไม่ใช่ทองแท้แน่ๆครับ แล้วก็ไม่ใช่ทองเก๊ด้วยโอ้โหอีก 20 ครั้งการันตี100รอบแรกแล้ว ยังไม่มีเสียงใดๆเดี๋ยวผมกดข้ามเลยปุ๊บ โอ้โห มันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างละวะใช่ไหมโคอี้ตอบให้พี่ชื่นใจหน่อย <laughs> บ้าเอ้ยไม่เป็นไรไอ้ตรงเนี้ยเกลือได้แต่ว่า100 โลแรกเนี่ยขอทองแท้นะโคอี้3 2 1ไป
ขอให้โชคดีนะ
ไฟหลังร้านมีก็ใช้หน่อยได้โปรดทองแท้หลุดได้แต่ขอทองแท้ โอ้ อาเอือ แม่เงยทุกคน โคอี้มันเล่นผมแล้ววะ โอ้โห จบแล้วมันจบแล้วครับนาย
พวกท่านอ่อนแอเกินไป
เฮ้ยไม่ใช่มนุษย์แล้วตัวอะไรวะเนี่ย ลูกพี่น็อกเดี๋ยวนะน็อกผมแม่งล้นมาจนแบบไม่รู้จะลดยังไงแล้วอะตอนนี้น่าจะประมาณสัก C8 C9 แล้วมั้งน็อกผมอะโอ้ไม่ประสบผลสำเร็จว่ะขอทองแท้เพื่อน3 2 1โอ้ อย่างนิ่ง มันยังนิ่งไงดิโอ้โหโคอี้แม่งเอาผมสุดอีกแล้ววะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
<laughs> บ้าแล้วก็ไอตั๋ว rate up เดี๋ยวผมสุ่มไปเลยแล้วกันเนอะเพราะว่าการที่ได้ True C สูงๆมากขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแย่3 2 1 ไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
คลิปนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันแบบพิเศษนะเอาไปตัดลงช่องเนี่ย ให้มันได้มีไฮไลท์บ้างเถอะฮะน่องโคอี้ โอ้โหใบเดียวโดดๆเลยดิแม่งเอ้ย3 2 1 ไป2 ใบไม่มี flip นะครับ แย่แล้วว่ะคนดูเรียกได้ว่า 5,000 ถึง 7,000 บาทเลยนะที่เราเติมไปในคลิปนี้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้39ใบนะครับไม่ถึงการันตีนะแต่ก็มีโอกาสที่จะออกก่อนถ้าโคอี้มันใจดีใจดีกับพี่บ้างพี่เพิ่งหายป่วยเฮ้ย
ขอให้โชคดีนะ
เปลี่ยน dialogue ว่ะอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนดวงซะหน่อยแล้วหรือเปล่า โอ้ โคอี้อุ้ยหลายใบจะหลายใบไปทำไมในเมื่อไม่มีทองสักใบนะครับเหลือ29ฮึบ โอ้โห my god my god เฮ้ย <laughs> จะกลับไปป่วยอีกรอบก็ตอนมาเปิดกาชา Seven Knights Re:BIRTH นี่แหละ <laughs> บ้า ไป โอ้โหยังอีกเหรอ ไอตัวสัตว์เลี้ยงนี่มันมี flip ป่าวะทุกคนทำไมผมไม่เคยได้สัตว์เลี้ยง flip มาก่อนเลย มาเดี๋ยวเข้าเพชร100แล้วกันนะครับ3 2 1ฮึบ อาเฮีย โคอี้โอ้โห ไอเด็กนี่มันเอาสุดเลยดิ <laughs> อันนี้ตั๋ว rate up อันนี้แพงมากโคอี้ไม่ควรเกลือนะครับรู้สึกว่า15ใบหรือว่า10ใบนี่แหละ300กว่าบาทเนี่ยคลิกหนึ่งอ่ะ300กว่าบาทเลยนะเว้ยมา3 2 1กระจิง
ขอให้โชคดีนะ
300 บาท <laughs> 300 บาทลาจากเราไปแล้วในโลกแห่งความเป็นจริง หุย หุยทุกคนมันมาก่อน มันมาก่อน ขอวินดี้ยอนจีก็ได้ วินดี้ยอนจี ขอ3ตัวเลยโอ้ โลภมากไปหน่อยโทษที <laughs> บ้าเอ้ยยอนจีกับวินดี้ผมอะขาดอย่างละ1จะขึ้น6ดาวได้แล้ว เฮ้ยหน้าตาแปลกๆหน้าตาแปลกๆตัวมันสีดำๆมาดิน้อง แม่งเอ้ยกระต่ายหน่อยเอลิ ฉันจะเป็นนักฟาร์มโนหนึ่งให้ได้เลยแต่ไม่เป็นไรถ้าเรากะเล่นเกมนี้ยาวๆเนี่ยน้องก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่หาตัวทองเข้าสู่ไอดีนะครับทุกวันนี้ก็ใช้ฟาร์มอยู่นะแต่ถามว่า drop ตัวทองไหมไม่เลย โอ้ยแม่งเอ้ยอย่างนี้ถือว่าดวงดีป่ะวะเนี่ยหรือว่าจริงๆกูไม่ควรเอากระต่ายตามมาใส่ตั้งแต่ต้นวะแต่ผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาใส่แล้ววะดิ มีอยู่2แล้วขาดอีก1ว่ะจะขึ้นกระต่ายดำ6ดาวได้ผมขาดอีก1ก็ต้องไปต่ออยู่ดีนะไปต่อครับ3 2 1ฮึบ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เฮ้ย เอาดีๆ เมื่อกี้ก็ดีแล้วแต่อยากได้วินดี้กับยอนจีมากกว่าดิ โอ้เงียบ แย่แล้ว แต่กระต่ายดำเรามาจนแบบเหลืออีกตัวเดียวมันจะขึ้น6ดาวได้แล้วดิก็ต้องไปต่อแล้วล่ะจังหวะนี้อีก20ใบเนี่ยขอตัวหนึ่งได้ไหมแล้วจะไม่บ่นเลยคลิปเนี้ยเราจะ comeback กลับมาได้ทันทีเลยความคุ้มค่าจะกลับคืนมาฮึบ เอาดีๆ ขอ flip บ้างขอให้ได้เห็นว่าการ flip ของการ์ดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริงโอ้โหแม่งไม่มีแสงว่ะ พี่เฟิงน้อย เหลืออีก13ใบกด10ได้ครั้งหนึ่ง3 2 1โอ้โหมันเงียบไปดิ แล้วมันเงียบไปโอ้โห300 บาทเป็น300 บาทที่มีแต่ความว่างเปล่ามีแต่ความเค็มนะครับโอเคแล้วก็กระเป๋าไหนดูดิอันนี้เป็นกล่องแหวนนะครับจริงๆอะไรก็ได้ครับนี่ทุกคนดูแหวนผม <laughs> 4ดาวตะมุตะมิโอบิ๊กหัวหน้าสมาคมชมรมคนรักแหวน4ดาวเรื่องราวของแต่ละวงนี่ 15,000 รอบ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 แล้วก็ 15,000 รอบนะครับส่วนวงอื่นนี่ก็แลก arena แลก arena แลก arena แล้วก็แลก arena นะครับนั่นแหละมีอยู่แค่นั้นแหละไอ้แหวนทองแหวนทองอยากดาดมาจนภัยนี่จากเติมเท่านั้นไป ปุ๊บ อันนี้แหวนซอมบี้นะครับก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวผมรวบรวม4วงแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้น5ดาวคนเกลือๆมันก็ต้องมีแต่หนทางอย่างนี้สินะถ้าเป็นทองเกนี่ผมอยากได้ตัวไหน จริงๆมันไม่ได้อยากได้ตัวไหนแล้วนะเอมิเดียผมขาด1ตัวจะ 42จริงๆถ้าเป็นเซอินก็ได้นะเป็นอลิสก็ได้มา3 2 1ปุ๊บ เสียงตัวผู้ เสียงตัวผู้ โอ้โหรู้เรื่องชาญสลวยชาญสเลอร์ดิหัวหน้า Security นะครับโอ้โหเรียบร้อยมับก็ให้มาเหลือใบนี้แล้วทุกคนขอทองแท้ได้ไหมครับโอกาสได้ทองแท้คือ 40% ทุกคน3 2 1ไปครับ โอ้ยปัดข่าวปะเนี่ย ไม่เอา หรือว่ายูชิน น่าจะปัดข่าว โอ้ว่าแล้ว แม่งเอ้ยทุกคน แตกว่ะจริงๆคลิปนี้โคตรสวยเลยนี่ว่ะสิ่งดีๆเดียวที่เกิดขึ้นก็คือกระต่ายดำและกระต่ายดำแม่งเป็นตัวที่แบบอยากได้น้อยที่สุดใน4ตัวที่ rate up เอาไว้โอ้โหยังหนักเลย ทุกคนครับผมยังไม่สามารถจบคลิปนี้โดยไม่คันได้ว่ะโอ้โหมันไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเฮ้ยทุกคนไอของที่มันเยอะจริงๆอ่ะจริงๆมันอยู่ในซองจดหมายนี่ว่ะเฮ้ยนี่น้องๆ Comeback is real พี่กลับมาแล้วโอ้โหลืมรับของจากจดหมายไอเราก็ว่าเอ๊ะทำไม 5,000 6,000 บาททำไมมันได้ของน้อยจังวะมาอีก10ใบไอ้78ใบนี่จริงๆผมว่าจะเก็บไว้ก่อนนะแต่ก็ไม่แน่ถ้าบูวามเนี่ยอาจจะลั่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาของดีๆมาโคอี้นี่ไม่ใช่การต่อรองไม่ได้ให้ทางเลือกคือกูบังคับมึงแล้วให้ของดีๆพี่บ้าง
ขอให้ฝันเป็นจริง
มา โอ้โหยังนิ่ง ยังนิ่งไม่มีทองแท้ เกก็ไม่มีมาแล้วก็ตั๋วสัตว์เลี้ยง15ใบนะครับ15ใบนี่ใกล้การันตีแล้วนี่นะขอดีๆสักตัวดิโคอี้
ขอให้โชคดีนะ
เฮ้ยไอ้นี่อวยพรซีซัวมั่วซั่วนะครับให้มันจริงเถอะไอ้โชคดีเนี่ย โอ้ยโคอี้ <laughs> บ้าเอ้ยซีซัวมั่วซั่วจริงไอ้ตัวนี้ตัวมั่วเลยมาผมแถมเข้าเนื้อ500แล้วกันทุกคนตอนนี้ใครดูอยู่นะครับฝากกดถูกใจ Subscribe เป็นกำลังใจให้โอบิกด้วยแล้วกันนะครับโคอี้พี่ไหว้ละพี่ไหว้ละ นี่ถึงจะต้องมาไหว้ NPC ในเกมแล้ววะเนี่ยไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
นะโม ขอร้องขอตัวไม่ซ้ำกระต่ายดำก็ได้พี่ไม่ว่า ไอเสียงเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วครับ ไอรอบนี้มันการันตี ขอ2ตัวเลยได้ไหมไม่ก็3ไปเลย ไม่เงยไปโลกอีกแล้วเรา โอ้โหไม่เงยตัวเดียวอีกแล้วคือถ้าไม่การันตีเนี่ยมึงก็ไม่ให้ว่างั้นใช่ไหม อุ๊ยหัวสีดำผสมฟ้า แม่งเงยไอตัวเนี้ยไม่มีแน่ แต่มันตัวแรกอะดิ น้องกะหล่ำนะครับเป็นตัวสำหรับสายถึกเนอะเอาไว้บวกค่าบล็อกแม่งเงยมันมาตัวแรกอะดิอันนี้ขาดอีกใบหนึ่งเราจะหาตั๋วสัตว์เลี้ยง rate up ได้จากไหนอีกบ้างรู้สึกว่าแต้ม arena แลกได้นะครับนี่ ขอแบบเสียงสวรรค์หน่อย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอกระต่ายดำยังอยู่กับเราใช่ไหมครับ โอเคทุกคนอันนี้คือดวงดีนะอันนี้คือดวงดีอันนี้คือได้ก่อน ขอ2ตัวได้ไหมชดเชยความเกลือที่มันผ่านมา อุ๊ย ไอ2ตัวนี้ใบหลอกนะครับไม่มีอะไรเฟิงน้อย อุ๊ยไอนี้กิฟฟอนนะครับ รอบนี้เนี่ยขอวินดี้ยอนจีไม่ก็กระต่ายดำก็ได้ครับจะได้ขึ้น6ดาวไปจบๆ หุยวินดี้ว่ะเอา วินดี้หัวแถวแล้ววะดิ เท่ากับว่าวินดี้ของผมมา6ดาวแล้วนะทุกคนอันนี้ถือว่าดีเลยโอเคขอบคุณครับ เอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหมทุกคนมันคันๆว่ะฝาก1ถูกใจด้วยแล้วกันนะครับลุ้นกันยาวๆขออีกสัก2ทีแล้วกัน
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
2 ทีไม่ได้ไม่เอาแล้วโคอี้อันนี้ไม่ได้ขู่นะ20ไฟไม่ได้พี่ไม่เอาแล้ว ไอ โคอี้บอกแล้วยังไงหนูต้องสนไหมสนหน่อยเหอะโคอี้อันนี้ตั๋วเติมเงินเลยนะเว้ยไม่ใช่ตั๋วอีเวนต์แจกไปต่อเลย นี่ไงมาแล้วขอทูต1ตัว ขอทูต1ตัวไม่ก็หลุดเป็นทองแท้ตัวอื่นก็ได้แต่มันทองแท้อยู่แล้วแหละ ฮึบ <laughs> ไม่เงยทรูทำไมสีผมแปลกๆวะเนี่ยบิดกิตไปจบผมต้องดำก่อน ผมต้องดำก่อน ไม่นะ <laughs> วาเนสวยวาเนซ่าดี วาเนซ่าหัวแถววาเนสวยวาเนซ่าดีใช่ไหมมันจะมีสักกี่ตัววะโอ้โหแล้ววาเนซ่าผมแม่งซีแบบจะC10แล้วมั้ง เฮีย ไม่โอเคก็ยังถือว่าพาร์ทไป100เลยนะครับอ่ะผมแถมให้1ทีแล้วกันนะครับอันนี้ความคันส่วนตัวล้วนๆไอ้78ใบนี่จริงๆผมว่าจะเก็บไว้ก่อนนะ3 2 1ฮึบ มี2ใบ โอเค <laughs> นิ่งๆเลยว่ะการ์ดมันนิ่งๆเลยว่ะไหนเหลืออะไรให้สุ่มบ้างจริงๆอ่ะผมมีอันนี้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอตู้ต่อไปดีกว่าเนอะเผื่อว่าตู้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวที่มันแบบขี้โกงระดับคายโบเคนระดับทรูธอะไรเงี้ยนะแล้วก็เรามีไข่ทอง22ฟองนะครับเดี๋ยวผมสุ่มในนี้เลยแล้วกันมา ฮึบ โอเคครับผมตอนนี้ก็สามารถทำไอตัวเจ้าวินดี้เนี่ยขึ้น6ดาวได้แล้วนะครับมันเจียมไปเลยล่ะ ฮึบแล้วก็ขออนุญาตขึ้นเป็นวินดี้หัวแถว เรียบร้อย6ดาวเข้มๆเลยเรียกได้ว่าตีบอสบ้านช่องพังมาขอ Attack เปอร์เซ็นต์เยอะๆฮึบ โอ้โหป้องกัน9ปวดหัวเลย <laughs> ป้องกัน9อ่ะน้องเอาไหมฮึบ โอ้โหเลือดมันมี3อย่างทุกคนมันมีป้องกันมันมีเลือดมันมีพลังโจมตีพี่ขอแค่พลังโจมตีเนี่ยพี่ก็หยุดแล้วน้องเอาดีๆ พลังโจมตี A T K Attack โอเคหยุดโอเคครับผมราวๆประมาณนี้เลยนะฮะก็ล่ำลาไปด้วยวินดี้หัวแถวเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ที่เข้ามาลุ้นกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปสุ่มกาชาแล้วก็พวก trick นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทำออกมานะครับตอนนี้ก็มีคลิปมังกรวัวไฮด้า15แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้เนอะ2ขีด3ขีด4ขีดมีให้ดูหมดเทคนิคไตหงไตหอก็ทำไว้แล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผม ohbigz ขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย peace วู้